เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยสภาพดี สะอาดสะอ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ต้นไม้เยอะด้วยครับร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ตัวบ้านขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวครับ ห้องครัวใหญ่ๆ ห้องโถงก็กว้างตามนี้เลยนะครับ แต่ละห้องสวยสะอาดครับ ห้องนอนกว้างสะอาดสภาพเหมือนใหม่เลย พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ แปลงนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ซื้อวันนี้เจ้าของออกค่าโอนให้ฟรีอีกด้วย เปิดราคามาเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน เก้าสิบสอง ตารางวา สภาพใหม่ๆเลยนะครับ บ้านสภาพใหม่พร้อมอยู่ครับ สวยสะอาด เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน หน้าต่างมุ้งลวดครบ ห้องน้ำห้องท่าใหญ่กว้างครับ แล้วก็มีพื้นที่เหลือรอบบ้านอีกนะครับ ไว้จัดสวนหย่อมไว้นั่งเล่นกันได้แบบสบายๆ มีที่ไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่างหลังนี้ครับสวยด้วยถูกด้วย เก้าแสนห้าหมื่น บาท พื้นที่ เก้าสิบสอง ตารางวา โฉนดครุฑแดงครับ อยู่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ เจ้าของซื้อไว้ไม่ได้อยู่ครับ ก็เลยขายมีบ้านหลายหลังครับ ปล่อยไว้ก็กลัวจะโทรม เลยขายกันถูกๆ เก้าแสนห้าหมื่น บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ